สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพสามีมีล่ากามิกาเซ่เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนต่างพากันพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้เมื่ออดีตนักร้องสาวอย่างสาวมีล่ากามิกาเซ่หรือจามีล่า พันธ์พินิจเจ้าของเพลงดังอย่างปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจได้ออกมาโพสต์ภาพเล่าเรื่องราวในอดีตหลังจากที่ถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายร่างกายอย่างหนักจนทำให้ตาซ้ายมองไม่เห็นหูขวาไม่ได้ยินและยังมีบาดแผลอีกหลายแห่งทั่วทั้งตัวจนทำให้สาวมีล่านั้นต้องย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นจนถึงปัจจุบันสาวมีล่านั้นยังไม่ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนทำให้เจ้าตัวมีอาการหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาและถึงแม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นมานานถึง2 ปีแล้วแต่สาวมีล่านั้นต้องการออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองและสาวมีล่ายังบอกด้วยว่าหนึ่งคนที่คอยอยู่เคียงข้างตนมาโดยตลอดก็คือสามีและวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมโฉมหน้าของสามีของสาวมีล่าคุณสุพรรณนุวงศ์สามีชาวสปป.ลาวที่คอยอยู่เคียงข้างสาวมีล่ามาโดยตลอดซึ่งในช่วงระยะเวลาที่สาวมีล่าเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายทั้งคู่ก็ยังคงมีสถานะเป็นแฟนกันอยู่แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่เมื่อมีล่าเจอกับเหตุการณ์นี้ในชีวิตทางด้านฝ่ายชายก็คอยอยู่เคียงข้างและ support สาวมีล่าตลอดมาจากเป็นแค่คนรักทั้งคู่ก็ได้กลายมาเป็นคู่ชีวิตกันถึงในทุกวันนี้คอยดูแลรักษาแผลใจของมีล่าที่ยังไม่หายดีถึงแม้ว่ามีล่านั้นจะยังคงไม่ลืมความทรงจำที่เลวร้ายที่ผ่านมาแต่สามีก็ไม่ปล่อยมือให้สาวมีล่าต้องอยู่อย่างเดียวดายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ